สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าบางหว่านะคะ ซึ่งจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่สถานีรถไฟฟ้าต่อกับถนนราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้พี่จะพาทุกท่านนะคะ มา survey ถนนราชพฤกษ์ว่าทำไมถนนราชพฤกษ์ถึงมีการเติบโตอย่างมากเลยนะคะ และก็มีห้างหรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ขึ้นมากมายทำไมถึงเป็นราชพฤกษ์ค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ ประวัติของถนนราชพฤกษ์เนี่ยมีมาก็เกือบ 20 ปีแล้ว เพราะว่าตรงนี้ค่ะเป็นเส้นทางคมนาคมที่ทางรัฐบาลได้มีแนวคิดไว้นะคะ เริ่มต้นเมื่อปี 2543 ค่ะ ซึ่งถนนนี้นะคะเป็นถนนที่ลากยาวนะคะอยู่ 42 กิโลเมตรเลยนะคะ เป็นถนนที่ไม่มีไฟแดงแม้แต่แยกเดียวเลยล่ะค่ะ ประวัติของถนนนี้นะคะ เริ่มเดิมทีเนี่ยเขาก็มองไว้ว่ามันมีถนนหลายสายค่ะ เพื่อที่จะสร้างหมู่บ้าน เพราะว่าเมืองมันขยายขึ้นนะคะ แต่เส้นที่สามารถเป็นถนนที่ใกล้เมืองแล้วสร้างหมู่บ้านได้มากที่สุดนั่นก็คือเส้นราชพฤกษ์นะคะ เพราะว่าถัดไปก็จะเป็นกาญจนาภิเษกหรือเป็นบรม ซึ่งมันก็จะดูไกลออกไปนะคะ เส้นของถนนราชพฤกษ์นะคะ เส้นที่เราอยู่ที่ลงมาแล้วเขาเรียกว่าทิศใต้นะเป็นทิศที่อยู่ทางด้านสาทรแต่ขึ้นไปทางเหนือก็จะไปถึงปทุมธานี ซึ่งบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่มีหมู่บ้านเนี่ยกำเนิดเยอะมากขึ้น ถนนราชพฤกษ์เนี่ยนะคะเป็นถนนที่แบ่งอยู่ด้วยกันเป็น 3 โซนค่ะ โซนแรกนะคะเรียกว่าราชพฤกษ์ตอนต้นค่ะ เป็นช่วงราชพฤกษ์ลงมาเจอกับสาทรนะคะ ราชพฤกษ์สาทรนะคะ เรียกได้ว่าตรงจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่ ใกล้เมืองที่สุดเลยนะคะ คนที่ทำงานในเมืองทำงานสาทรทำงานสีลมนะคะ ก็จะใช้ถนนเส้นนี้นะคะแล้วก็จะมาซื้อบ้านโซนนี้ อันนี้เรียกว่าราชพฤกษ์ตอนต้นนะคะโซนที่2นะคะก็คือโซนราชพฤกษ์ตอนกลางค่ะ ก็จะเป็นช่วงราชพฤกษ์ถึงนครอินทร์นะคะสะพานพระราม 5 โซนนั้น ซึ่งโซนนี้ค่ะจะเป็นหมู่บ้านเยอะเลยนะคะ เพราะว่าจะมีถนนตัดค่ะ ตัดเข้าไปทางสวนผักบ้าง ตัดเข้าไปจรัญบ้าง ตรงบริเวณรอบๆถนนนี้นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านมีทาวน์ Home ทาวน์เฮาส์นะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่เรียกได้ว่าระดับกลางๆ ประมาณ 3 ล้าน 5 ล้าน 7 ล้านนะคะ แต่ริมถนนนี่หลัก 10 ล้านขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนโซนที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นโซนราชพฤกษ์ตอนปลายค่ะ ก็จะเป็นโซนราชพฤกษ์จากนครอินทร์ไล่ไปจนถึงปทุมเลยนะคะ รัตนาธิเบศร์ไป 3 4 5 จนถึงปทุมธานี ซึ่งโซนนั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าตอนนี้มีความเจริญมากเลยค่ะ เพราะว่าตัดตรงถนนรัตนาธิเบศร์นะคะ ซึ่งเป็นจุดตัดของรถไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีหมู่บ้านริมถนนนะคะ เกิดขึ้นมากมายณตอนนี้นะคะสำหรับจุดเปลี่ยนของถนนราชพฤกษ์นะคะ ก็คือเมื่อปี 2555 ค่ะ ถนนราชพฤกษ์เนี่ยถูกขยายขึ้นมาเป็น 10 เลนนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ พื้นที่สีเขียวเนี่ยสร้างหมู่บ้านไม่ได้ แต่ว่าพอเมืองขยายเนาะก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถสร้างหมู่บ้านได้ มันจะจากพื้นที่สีเขียวกลายเป็นสีเหลืองสีแดงสีส้ม ดังนั้นปี 2558 ค่ะ เป็นปีที่หมู่บ้านเนี่ยขึ้นตรงนี้บริเวณนี้เยอะมากเลยนะคะ ราคาหลัก 10 ล้านจนถึง100 ล้านก็มีนะคะ พอมาถึงในช่วงปี 2562 ค่ะ ที่ดินบริเวณนี้ปรับสูงขึ้น 20% ค่ะ นั่นก็คือราคา 80,000 บาทต่อตารางวา จนถึง 90,000 บาท จนถึง 100,000 บาทต่อตารางวา ดังนั้นบ้านในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆ high segment ของเขาจะอยู่บริเวณถนนราชพฤกษ์ตรงนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ หลาย ๆ ปีผ่านมาเนี่ยราชพฤกษ์มีการเติบโต พอถึงในปี 2563 ค่ะ เราก็เลยจะเรียกได้ว่าโซนนี้เป็นโซน New CBD ค่ะ เดิมทีนะคะ ถนนราชพฤกษ์ก่อนที่จะตัดถนนนะคะ ตรงนี้เป็นสวนเป็นต้นไม้เป็นถนนที่แบบว่ายังรกร้าง แต่ก่อนนี้ที่ดินแถวบางบัวทองแถวแบบอุ้ยไกลๆกาญจนาภิเษกไกลๆที่ดินมันถูกหมู่บ้านก็เลยถูก คนก็เลยจะไปซื้อหมู่บ้านแถวนั้นกันเยอะแยะ ทางรัฐบาลค่ะเขาก็มองเห็นว่าเฮ้ยถ้าเมืองมันขยายขึ้นแล้วเนี่ยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วเนี่ยมาฝั่งนี้เนี่ยมันต้องมีถนนอะไรสักเส้นหนึ่งที่เป็นถนนที่สามารถฟีดคนเข้าเมืองได้ง่ายขึ้น หรือคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยจะมาซื้อบ้านตรงนี้ได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นพอมันมีราชพฤกษ์เข้ามาเนี่ยโซนราชพฤกษ์จึงเป็นโซนที่มีหมู่บ้านราคาสูง เพราะคนที่มาซื้อส่วนมากเป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจที่อยากได้บ้านที่สามารถเดินทางสะดวกนะคะ เข้าไปในเมืองได้ง่ายขึ้น นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ราชพฤกษ์เนี่ยราคาที่ดินราคาสูงขึ้นสูงขึ้นทุกๆปีเลยค่ะ